ได้ประสานไปยังกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาได้พัฒนาแหล่งท่องเที่ยวหมู่บ้านคีรีวงศ์ตำบลคำโลนอำเภอลานสกาซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติมีชื่อเสียงระดับประเทศมีนักท่องเที่ยวเข้ามา ปีละประมาณ สองแสน คนแต่ว่าในทางกลับกันครับยังไม่มีการจัดการระบบการท่องเที่ยวให้เป็นระบบเช่นถนนหนทางไฟฟ้าส่องสว่าง ยังไม่มีการจัดระบบ แล้วก็ที่สำคัญในช่วง หน้าน้ำป่าไหลหลากนะครับในตรงสะพานคลองท่าหานะครับก็เป็นทางข้ามที่เป็นสะพานน้ำล้นผมคิดว่าเรื่องนี้ต้องก่อสร้างสะพานเพื่อให้น้ำไหลผ่านใต้สะพานและให้คนได้ใช้สะพานสัญจรไปมาได้ผมคิดว่าในเรื่องนี้นะครับอยากจะฝากท่านประธานไปถึงกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬานะครับให้ดำเนินการในการพัฒนาระบบการท่องเที่ยวของหมู่บ้านคีรีวงศ์อย่างเป็นระบบและมีความมาตรฐานนำไปสู่การแหล่งท่องเที่ยวระดับโลกที่มีชื่อเสียงได้ครับ เรื่องที่สองครับขอให้กรมทางหลวงแผ่นดินนะครับขยายถนนทางหลวงแผ่นดิน สี่สองสามศูนย์ นะครับควนไม้แดงมะนาวหวาน ช่วงตลาดอำเภอนาบอนนะครับผ่านองค์การสวนยาง มาถึงสี่แยกจันดีบ้าน ตำบลช้างกลางอำเภอช้างกลางนะครับถนนเส้นนี้เป็นถนนที่รองรับรถที่วิ่งผ่านจากถนนเพชรเกษม สี่หนึ่ง นะครับเข้ามาใช้ถนนเส้นนี้เพื่อไปยังเชื่อมยังถนน สี่ศูนย์หนึ่งห้า นะครับไปนครศรีธรรมราชก็ได้และไปสุราษฎร์ธานีก็ได้นะครับซึ่งถนนเส้นนี้มีผู้คนใช้สัญจรเป็นจำนวนมากในแต่ละวันนะครับแล้วก็ที่สำคัญ องค์การสวนยางก็ใช้บรรทุกมีรถบรรทุกในการเข้าออก ยางพาราของพี่น้องเกษตรกรไทยนะครับเกษตรกรยางพารานะครับก็จะอยากจะฝากเรื่องนี้ไปจนถึงกรมทางหลวงแผ่นดินนะครับกระทรวงคมนาคมให้ขยาย ถนนเส้นนี้ให้เป็นถนนสี่ช่องจราจรด้วยครับขอบคุณมากครับ
ครับต่อไป คุณนพพลเหลืองทองนาราครับ